รอบตัดสินนี่คือรอบชิง ระหว่างซานิกับควีนบ็อกมาดูกันว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนี้จะจะได้ควีนหรือเปล่า ถามว่าซานิอยากได้ไหม ไม่ ตอบตรงๆว่าไม่ เพราะว่ามีแล้วนะคะ อยากได้แค่ชุดควีน สามร้อยเก้าสิบเก้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นกิจกรรมควีนเจ้าสังเวียนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะฉันก็จำชื่อกิจกรรมไม่ได้นะคะ แต่ก็มาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยเราจะหมดกี่เพชรกันนะ แล้วก็ได้ในเกมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้าง เดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยครับ กิจกรรมแรกนะคะที่เราจะทำนั่นก็คือกิจกรรม top up นะคะอาณาจักรเรื่องโรคนะคะซึ่งเติมครบเก้าสิบเก้าได้กระเป๋าอันนี้ใช่ปะอันนี้มีแล้วเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าได้ผ้าพวกหัวสีแดงใช่ไหมอ่ะอันนี้ยังไม่มี skin machete สองร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้มีแล้วงั้นจะจะเติมแค่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรพอนะคะแค่เติมเราก็ได้รับของแล้วนะเดี๋ยวจะขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรอ่ะมันมีแต่แบบเก้าสิบบาทงั้นเติมเก้าสิบบาทแล้วกันรอบนี้ อ่าพอเติมพอเราเติมเพชรใช่ไหมเพชรเข้า ไอ ดี เราปุ๊บของพวกนี้นะคะมันก็จะเด้งเข้า ไอ ดี เราทันทีเลยใช้ทันทีไปเลยละกันอันนี้เอ้ยเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมอันนี้ก่อนดีกว่ากิจกรรมควีนสังเวียนนะคะไหนว่าอันไหนว่าอ่าอันนี้ทุกคน นี่ อ๋อมันคือร้านค้าของโมโคนั่นเองโอ้โหร้านค้าโมโคมันเล่นยังไงนะเลือกของที่ท่านต้องการสองชิ้นเป็นรางวัลใหญ่ใช่ปะโอเคเลือกของที่ต้องการเราต้องการสิ่งนี้ค่ะแล้วก็รางวัลพิเศษเนี่ยเราต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมก็ไม่มีนะซานีก็มีแล้วโนโทล่าก็มีแล้วกระเป๋า bunny bag ก็มีแล้วทั้งสองอันโมโคก็มีแล้วระเบิดก็มีแล้วอืมเออซานีละกันซานีละกันทุกคนไม่รู้จะเอาอะไรเลยอะ โอเคค่ะเสร็จแล้วเราก็กดทำการยืนยันนะคะว่าเราจะเอาสองอย่างนี้เนาะและของที่ได้ในการสุ่มในรอบนี้นะของจัดเลือกมาสองอย่างนั่นก็คือซานิกับชุดควีนใช่ปะมันก็จะมีอ่าตัว Diamond Royale ตัวปืนนะคะกล่องสุ่ม skin ปืน เอ็ม พี สี่สิบ Carnival แล้วก็ พี เก้าสิบ นะโอเคขอให้เก้าเพชรไม่เกลือ เฮือเก้าเพชรคือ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  คือ skin ปืน พี เก้าสิบ สี่สิบเก้าเพชรทุกคนรอบนี้ต้องได้ยังไงก็ต้องได้ ยังไงก็ต้องได้ หมุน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 โอ้โหได้ skin ปืนกล่องสุ่ม skin ปืนรอบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรค่ะ เหมือนเหมือนเห็นชะตากรรมของตัวเองยังไงไม่รู้อะ โอ้ นึกว่ามันจะอยู่ตั้งแต่ตอนชุดควีนแล้ว ยังไปต่อที่ซานิและยังไปต่อที่ตัว Diamond Royal สาธุขอให้สองร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยได้ชุดเธออันนี้อยากได้แค่ชุดแล้วจริงอยากได้แค่ชุด ชุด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 สีเหลืองสีเหลืองโอ้โห ตัว Diamond Royal อันนี้แหละรอบตัดสินนี่คือรอบชิงระหว่างซานิกับควีนบ็อกมาดูกันว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนี้จะจะได้ควีนหรือเปล่าถามว่าซานิอยากได้ไหมไม่ตอบตรงๆว่าไม่เพราะว่ามีแล้วนะคะอยากได้แค่ชุดควีนสามร้อยเก้าสิบเก้า อ๋อรับไม่ได้ไม่กล้าดู ได้อะไรวะ ได้ซานิ ไว้ชุดควีนเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือเหมือนเห็นชะตากรรมตัวเองตั้งแต่แรกแล้วล่ะว่า เหมือนจะเกลือเกลือยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรทุกคนก็ได้ชุดมานะคะคอลเลกชันอันเนี้ยจำได้ป่าวว่าคลิปก่อนหน้านี้จัด pre-order ไม่ทันตอนนี้นะคะเขาเปิดให้เราซื้อแว่นพี่บ่าวแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ pre-order เสื้อของนาคอมนะงั้นจะก็เอาแว่นพี่บ่าวมาใส่ก่อนละกันเด้อแค่แว่นอย่างเดียวก็เฟี้ยวได้อ่านี่ไง นี่แค่แว่นก็เฟี้ยวได้ ในเมื่อเราซื้อของเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องเข้าไปเล่นแหละสำหรับชุดนะคะมันจะเข้ามาอยู่ในแพ็กเกจในห้องแต่งตัวนะทุกคนอ่ะเราก็กดใส่ทันทีเลยนะคะส่วนชุดอันนี้มันได้มาซ้ำตั้งแต่รอบก่อนแล้วแหละ มันดูทรงดุจริงๆเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นเกมกันมาดูกันว่าชุดควีนเจ้าสังเวียนเนี่ยเราจะเป็นควีนจริงหรือเปล่า มันต้องยังไงวะมันต้องแบบ
ไม่เคยดูดอ่ะไม่เคยดูดไหมพี่จ้าเหรอมันดูดดูด
อ้าวเฮ้ยเข้า
เฮ้ย
เฮ้ยเข้า
ตกใจอะไรวะน่ะ
ต่อหน้าต่อตาเลย
มีปะ มีไหม
ไม่มีไม่มีกับเราไม่มีนี่นุ่นหอนาฬิกา เราไปนู่นเหรอหอดูดาวเหรอ
ที่เดิมใช่ เราก็จะเจอคนโดดมาพร้อมกันเหมือนเดิมแต่เรามีปืนผมมั่นใจ
ใช่เรามีปืน
ต้อง ทำตัวเองไม่ได้
เอาเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยหลบหลบเดียวใครยืนบังวะแม่งโคตรบื้อเลย
เอ้ย แม่ง
เราไม่ต้องต่อแถวนะคะเพราะว่าเราเลี้ยวหน่อยดีกว่า เฮ้ยจะน้องสัตว์เลี้ยงอะไรมาเนี่ย
มีคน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 
เอ้ยมีคน
มีคน
เว้ยปืนนี่ปืนใช้กระบอกเลย
ดาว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 เกือบตายเกือบตาย
อยู่ซ้อมอยู่ซ้อม
พี่เกือบตาย
ไอ้ไก่เยเซอร์ฉันหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไป
พี่จัดไปยิงพี่จัดไปยิงฮัลโหลไปยิงไปยิงไปยิง
ไหนอะ
ไม่รู้ครับพี่แถวนี้เลยพี่
ตรงรถตรงรถ
ตรงรถเหรอ
ตรงรถ กี่คัน
ไม่รู้
โอ้
วันเนี่ย
ตายยัง
เป็นการคอจุดที่น่ารักมาก
เอ้
ตรงรถ
อุ้ย
ยนี่ไงพี่หน้าผมเลย
อ่าโอเคโอเค
พี่เอาเลยพี่จัดเอาเลย
โอ้ยยิงมันยิงมัน ยิงมันดี ยิงมันมันจะตายแล้ว
อุ้ย มันมันล้มมันล้ม
ดาวแล้วพี่
ใครทำมันล้ม
ไม่ทันแล้วพี่
เฮ้ยบนเขา บนเขา อ้า กิมหลุด
มาด่วนเลยแล้ว
แก
เอาผมไม่มีผมมีแต่ของผม
พี่หลุด พี่หลุดโอ้โหกว่าจะกลับมาอดเลยตัวนั้นน่ะ ตายยัง
ตายแล้วพี่
แม่งเอ้ยมันหลุดอะไรตอนจะยิงคนวะเนี่ย
ก็จะปล่อยให้พี่จัดฆ่าซะหน่อยฆ่าไม่ได้อีกละ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่ให้
อ้ออ้ออ้อ
ที่บาเลตอีกกระบอก
เสียใจสุดๆ
งอนอะไรไม่งอนไปหาคน
งอนน่ะทำไมอ่ะทำไมตอนพี่กำลังยิงอ่ะแม่ง
ตามมา เนี่ยพี่ก็จับบาเลตแล้วพี่ต้องไล่ค่ายหมดเลยพี่
ใช่ใช่อันนี้แหละปืนคู่ใจของพี่
อ่ามีไอวอลด้วย
โอ้ย โอ้ยเคยเห็นถังลอยฟ้าไหม
ตามมาพี่
สองร้อยเมตรครับสองร้อยเมตรพี่แบกถังอยู่หนักมาก ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งถึงจะเดินไปถึง ไอ้วอ
มีคนมีคน
ตรงไหนครับ
หน้าผมเลยครับพี่
ตรง Impact
หน้าตลอดอะเลิกเลิกบอกจุดได้คำว่าหน้าได้ไหมหน้ากับหลังนะหน้ากับหลัง
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงครับพี่
หน้าผม
ทางเอ่อสองสองอ้า
โอ้ยเยอะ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  เอ้ยรัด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 ได้ละ
บนล่างบนล่าง
ล้มล้มเอ้ยแตก
หมดแล้วพี่
หมดครับหมด
พี่
นั่นไง
บอกจุดยากจะทำว่า เอาเก็บของอยู่
นั่นไง ชุบชุบชุบ
ซ้ายซ้ายซ้ายสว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 ยทีมสวย
บนเหรอ
มันเล่นเป็นแล้วนะ
พี่ครับพี่บ้านในมดพี่ทางหกสิบพี่
เอาเฮ้ย
ชุบนะชุบนะ
มัน เมื่อกี้นั่งเก็บของแล้วมันชิลไปหน่อยโทษที ทางซ้ายพี่จัดบ้านไม่มดพี่
ไปยังครับ
อันนี้อะไรเนี่ยหน่วยชุบเหรอ <laughs> นี่หน่วยชุบ
ใช่ครับ
<laughs> หน่วยชุบเคลื่อนที่ คือไม่ต้องเก็บศพก็มีไอ้วอหกลูกอะ เก็บตามพื้น
มาทิ้งให้
เออหาย
ไอซีมาขอทองแดงหน่อยซี
เอาอะไรนะครับไอ้วอ
ไม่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 ครับคุยกับเพื่อนพี่ไปเลย
เอ้า เดินอยู่ข้างกันแต่คุยกับไอ้คนที่มันเดินนำฉันซะงั้น
ไปดิ
เมินแบบเมินแบบเมินแบบ
ไว้เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนอิมเพื่อนโดนทั้งหลังทั้งหลัง
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ทางแดง
อ้าว
จะยิงถังพี่ปั๊ม damage พี่โอ้ตกใจหมดเลยพี่จัดก็จะแหกปากเสียงดังตกใจหมด
เอาสิกูไอ้กาย
กอสีของผมครับกอสีของผม
ไม่ใช่คือเขาปั๊มปั๊ม
สเต็ปกอสี
damage กันพี่
ก็ไม่รู้ไหมล่ะเป็นห่วงเพื่อนอะรักเพื่อนมันผิดหรอ
ไปพี่
แล้วพี่แล้วพี่
ดาวพี่ดาว ไม่แล้วไม่
ถึงว่าเสียงอะไร
อิมเดินผ่านไปได้ไงวะน่ะ
ผมก็ไม่รู้พี่คิดว่าพี่นั่นแหละตอนแรกอะ
คิดว่าพี่แล้วมันโผล่มาต่อหน้าต่อตา
ยังไม่ได้สังเกตเลย
<laughs> ดีนะเพื่อนวางหลังเอ้ยแต่เขาน็อกนะเว้ย
ขวามือพี่ขวามือพี่ บ้านฟ้าบ้านฟ้า
โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บเฮ้ยฟาร์มไหนวะ
แตก มีคนมีคน
เดี๋ยวนี้เล่นแล้วไม่ค่อยเจอคน
มีคนบ้านเขียว
เขียวเตอร์เขียวอือ
ไม่รู้ว่าจุดจุดสีแดงๆอ่ะ
อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
บักหรือเปล่า
คนหน้าผมมีคนไม่ได้ผมมีคนทางสามสามสี่ห้าพี่
ป้าโท
อุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้
ไก่โพด
เดิน
โอ้โหเยอะเยอะเยอะตีเป็นตีเป็น
ไม่เห็นตัวไหนเลยนะ
พี่จัดไป
จริงจริง
น้องในบ้านมีในบ้านมีฮัลโหล
เลย
บ้านไหนอ่ะอุ้ย
พี่ไปก่อน
โอ้เอาไงรอบรอบนี้ ไกลไกลไกลซื้อหน่อยช่วยหน่อยดิ
อืมช่วยอยู่
เอาตัวบ้านก่อน
จะอะไรบ้านกัน
แบกดิ
ตรงเนินเขามีอะโดนไปนัดหนึ่ง
หมดยังอ่ะยังไม่หมดอ่ะ
ตายยัง
อ๋อ
ไม่มีเหรอ
เฮ้ยมันมันเป็นอะไรวะน่ะ
แน่นอนนะ
มันมันมันโคตรเยอะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยหลังไอ้วอลปะวะ
มันพี่มัน
หลังละ
เราชุบอยู่เราชุบอยู่
เฮ้ยเอ้ย
ขวามีนะพี่
โคตรเยอะฝั่งนี้เลย
เอ้ยตรงซากมีตรงซากมีน้องระวังซาก
สร้างล้มแล้ว
ซากล้มไปตัว หินก็มีนะระวังนะ
จอยว่าไหนพี่
บ้านก็มีบ้านก็มีบ้านก็มี เออพี่ไม่ได้บ้านน้ำครับ ไอ้ไอ้ไอ้ซื้อมีตัวนั้นมีโค้ดเออโดนยิงหรอกนั่นไง โดนยิงล้มละ
ให้มาหมดเหรอเอาให้มาก่อน
เอ้ยในห้องสมุดอะตายยังมันวิ่งเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวต้องหินเดี๋ยวต้องหิน ตัวยังไม่วิ่งเลย
หลังเข้าแน่
เอาข้างล่างก่อนก็ได้พี่
พี่เอาดิ
ข้างล่างก่อน
เดือดยิงไม่ติด ไม่กด
ต้นไม้
แปดสี่
หลังรั้วครับหลังรั้ว ตรงนั้นไม่มีตัวเดียวอ่ะเคลียร์กันเลยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นดูข้างบนให้ข้างบนมันเหลือตัวหนึ่งจะกลัวมันมาอ้อมเอาหลัง
ลมเหลือแล้ว
ตาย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 
บ้านแอลตัวนึงเอ้ยบ้านใหญ่ตัวหนึ่งว่ะ
พี่ไปช่วยเพื่อนก่อนขอของก่อน
เราไปช่วยครับพี่จัสมิน
มันไม่น็อกอ่ะสองนัดแล้วว่ะ
นี่แหละครับ
บ้านกลางพี่บ้านกลาง หลังบ้านกลางนะ หลังเรา
ข้างล่างเหรอ
หลังกำแพง
เฮ้ยมันมันหนีไปนั่นแล้ว
บ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้านเนี้ยบ้านพีกอ่ะ
บ้านแตกบ้านแตกบ้าน
อุ้ย ตรงยาวเป็นเหมือนไหมครับ
โอ้ยหลังหลังหลังถังขยะหลังถังขยะ
ระยะ เอ้ยไอ้กายให้ให้พี่ให้ให้พี่จัสมินมา
ไม่เป็นไรพี่ยังไม่โดนเลย
อาจจะตัวกูฮะ เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาเลยนะอัดตัวให้มาอัดตัวโนหนึ่งพี่ดิอัดลมโนหนึ่งครับไอ้ยันลมล้วนๆ
แล้ว
เฮ้ยยิงยิงก็ลมไม่ที่หนึ่งได้ไงวะ ไหน
วอร์มวอร์ม
ก็สุดอะ
ไอ้วอร์มหมดแล้วนะ
อ้าว
ผมว่าในบ้าน
สักฝั่งหนึ่งอะ
ในบ้าน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอละเจอละ อ้าวอันนั้นรถนี่หว่าหรือว่าคน
เฮ้ยโอ้โห
เจอเหรอ
ไม่ครับไม่มีตัวไม่มีตัว
ไม่เห็นได้ไงวะจัดมินเอ้ย
หัวแตก
จัดไม่เห็นได้ไงวะ ทำไมมันโยนป๊อปคอร์นยากมาก ชุบนะชุบนะ
มัน เมื่อกี้นั่งเก็บของแล้วมันชิลไปหน่อยโทษที ทางซ้ายพี่จัดนะมีคน
ไปยังครับ
อันนี้อะไรเนี่ยหน่วยชุบเหรอ <laughs> นี่หน่วยชุบ
ใช่ครับ
<laughs> หน่วยชุบเคลื่อนที่